สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัล
แอร์พอร์ต
แอร์พอร์ต
ชื่ออะไรบ้าง
มี
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปที่ไหนนะ มอชอกันค่ะ
งาน Music Fest ไม่รู้ว่าจะเข้างานได้หรือเปล่า
โอเค
เห็นเขาบอกว่ามีการลงทะเบียนเข้างานด้วย เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานก่อนว่า
ใช่ซึ่งเราไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนเนาะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รอดูก่อนหาหน้างานถ้าสมมติเข้าได้ก็อาจจะเข้าแต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะไปที่ไหนกัน
เออ ค่ะ โอเคพร้อมกันหรือยัง
พร้อมมากค่ะ Let's go มัสคาร่าหนูออกหมดแล้วค่ะ เป็นไงคะพี่บีมหลังจากที่เราไปสอบถามเขามาแล้ว
ผลสรุปก็คือ คือ คือเออเราจะเล่นใหญ่ทำไมเนี่ย
เล่นใหญ่จัดมีอยู่สองคน
<laughs> ก็คือว่าเขาบอกว่า นี่ก็ถามว่า พี่คะ walk in ได้ไหมคะ ยังแบบไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ เขาก็บอกว่า ไม่ได้เลยค่ะ ต้องลงทะเบียนมาก่อนค่ะ อย่างนี้
ไม่ได้เลยด้วยนะ
เขาทำหน้าต้องลงทะเบียนมาก่อนค่ะ อย่างนี้
อืม
แบบเน้นย้ำอะไม่ได้ อย่างเงี้ย
ใช่เราก็ลืมดูเนาะพวกแบบว่า
อืม
การลงทะเบียนการอะไรมาอย่างนี้นะคะ
ใช่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่า เออพี่สารลงมาเรียบร้อย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัล
แอร์พอร์ต
แอร์พอร์ตเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่งานอะไรคะน้องปุ๊ก
เอ่องาน
บุ๊กบุ๊กยังไงเนี่ยชื่อ
หนังสือ
งานงาน
หนังสือ
Book
งานชื่ออะไรไง
Book Carnival นะคะก็จัดที่อ่าเซ็นทรัลแอร์พอร์ต
อ่า หรือว่าที่คนเชียงใหม่เขาเรียกว่าโรบินสันนะคะ
yeah ใช่
เชียงใหม่จริงไหมเนี่ย
เราลองเข้าไปข้างในกันก่อนไหม
ได้ได้ได้ ตอนนี้นะคะน้องแคทของเรานี่ ก็กำลังตามหาหนังสือดนตรีกันนะคะ ตอนนี้เรามีภารกิจก็คือเดินตามล่าหาหนังสือดนตรี แล้วแล้วตอนนี้ภารกิจของเราก็ ล้มเหลวนะคะ หาตามหนังสือหาไม่เจอค่ะ
ตามหาหนังสือไม่เจอ
เอาพี่พูดสลับกันเลย
หาตามหนังสือไม่เจอ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาโซนอาหารกันแล้วนะคะ มามาดูข้างหลังกันว่ามีอะไรบ้าง เออ จากเมื่อกี้นะคะงบสองร้อยยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ตอนนี้
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว ซื้ออะไรบ้าง
ม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาซื้อน้ำมะพร้าวคนละแก้วนะคะ
ี
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ก็มานั่งจุ่มกันอยู่ตรงนี้ จุ่มจิ๋มที่ริมบึง
ไปเลย
รอน้ำมะพร้าวของเรา มีแม่ มีแม่บีมคอยดูแลอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องห่วง
เงินอยู่ที่แม่ค่ะ แล้วคือเราซื้อของน้อยมาก
จริง มี นี่กินมะม่วงเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งแช่บ๊วยปะ
ใช่ นี่ ขายใช่ไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นสามแล้วนะคะของเซ็นทรัลแอร์พอร์ต
ฮัลโหล อยู่ อยู่เซ็นทรัล
ตอนนี้ก็กำลังตามหาโซน เขาเรียกว่าโซนอะไรอะโซนแบบ
ทะเบียนวันไม่ได้จองก็เลยเปลี่ยนมางานหนังสือแทน
ตุ๊กตาที่คีบที่คีบตุ๊กตาอะไรประมาณนี้
งานหนังสือ
โซนแบบ เกม
งานหนังสืองานหนังสือ
ต่างๆนะคะ เราจะไปดูกัน นี่ พี่บีมเจอแล้ว
เย้ Fun Planet
เสียบขั้นเทพค่ะ เสียบขั้นเทพ
ตอนนี้นะคะ น้องแคทก็ได้กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เหลือ บีมกับน้องปุ๊กนะคะ นั่งกินอยู่ เพิ่มน้ำหนัก <laughs> อะไร <laughs> เมนูเพิ่มน้ำหนักของจริงก็คือข้าวโพดอบเนย ของน้องปุ๊กอะถามไหมนะ ของน้องปุ๊กเป็นอะไร
เป็นซูชิกับ
เราก็ซื้อมะม่วง
เอ้ยข้าวโพดเหรอ
มันก็ซื้อมะม่วงมากิน
แต่จริงๆคือต้องลดน้ำหนักนะคะ
ขอตามใจปากสักหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยไปลด
นานๆที อืม ไม่รู้ว่าจะลดได้หรือเปล่าแต่ก็พยายาม
กินแล้วนะ อร่อยมากค่ะ มากินกันได้นะคะที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่เชียงใหม่ ของกินเขาอร่อยจริง confirm
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องซีมิกของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาพี่แนนกันนะคะทุกคน